ตกปลาสบายสบายวันหยุด
เราใช้ได้แล้ว ฮูลาลาชีวิตที่แสนสบายต้องฮูลาลา ฉันสุนทรีจนทำออกมาบ้างลาลามาเซว่าฮูลาลา Every day ให้ทุกๆวันนั้นมองให้เป็นวัน good day พวกเราระเบิด
กราบสวัสดีครับเจอกันนะครับตกปลาสบายสบายวันหยุดกับผมวันนี้เปลี่ยน ฉายาหน่อยเป็นเชฟออสฝันใจคนเดิมแล้วกันครับผมหลังจากเพื่อนๆดูคลิปที่แล้วที่ผมไปหาวัตถุดิบ ธรรมชาติ ปลาสดๆแม่น้ำเจ้าพระยากับแพรพี่ดำมาคลิปไปแล้วได้ปลามา4ตัวแล้วก็พวกปลาตะโกกนี่โชว์ปลาตะโกก ปลากำมังตะเพียนหางแดงประมาณ 6-7 ตัวอย่างนี้ดีกว่าฮะแล้วก็ปลาม้า4ตัวผมแบ่งให้ที่บ้านไปทำต้มยำ2ตัวฮะปลาก็ไซส์ประมาณนี้ฮะ พอได้ ต้มยำหม้อ2หม้อเลยล่ะแต่วันนี้ผมยังเหลือปลาม้าอีก2ตัวฮะ เดี๋ยวมารังสรรค์เมนูเป็นกับแกล้ม กินคู่กับน้ำปานะ ยามเย็นแล้วกันฮะกับร้านออสคาเฟ่ บางคนเฮ้ยร้านออสคาเฟ่อยู่ที่ไหนก็อยู่แถวร้านผมนี่แหละอยู่ข้างหน้าร้านช่วงนี้สถานการณ์โควิดก็ค่อนข้างจะระบาดรุนแรงอยู่แล้วก็พวกคาราโอเกะคาเฟ่ร้านอาหารผับบาร์ปิดหมดแต่เราก็มานั่งสังสรรค์เฮฮากับเพื่อนๆได้ประมาณสัก4คน3คนพอได้สนุกสนานกันฮะตรงนั้นจบไปก่อนฮะตอนนี้มาดูเมนูกันบ้างว่า วันนี้ผมจะทำเมนูอะไรเกี่ยวกับปลาม้าแล้วก็ปลาตะโกกปลาตะเพียนหลายแหล่นี่แหละผมยังไม่เคยลองเนื้อปลาม้าเลยเพื่อนๆว่าปลาม้าสดๆเนี่ยมันเป็นยังไงมีแต่ไปกินแถวร้านอาหารตามตลาดก็หาซื้อมันน้อยมากนะปลาม้าเนี่ยนอกจากเพื่อนๆจะไปตามร้านอาหารอย่างเดียวเท่านั้นเองเลยจัดเลยฮะปลาม้าราดน้ำปลา1เมนูแล้วฮะอีกตัวหนึ่งนี่พอได้เครื่องๆหน่อยกับปลาม้า1มะนาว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  นาว2เมนูแล้วครับผม เดินทางต่อเลยเห็นนี่ปลาตะโกกใหญ่ใช่ไหมฮะเป็นปลาตะโกกทอดซอสสามรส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 ทำไมต้องมีแอคโค <laughs> แล้วก็มีพวกนี้ก็เป็นพวก เล็กๆน้อยๆอีกก็ถอดเกล็ดบ้างบ้างบ้างคลุกเกลือทอดกรอบๆแล้วกันฮะกินน้ำจิ้มซีฟู้ดแค่นี้จบฮะเดี๋ยวไปลงมือ การทำปลากันเลยว่าทั้งหมดเนี่ยจะออกมาเป็นเมนูอะไรอร่อยๆแล้วก็น่ากินแค่ไหนยังไงฮะเดี๋ยวไปถอดเกล็ดล้างปลาให้เรียบร้อยก่อนบ้างบ้างบ้างแล้วก็จัดกันเลยฮะรออะไรจัดไปเลยครับผม เมนูแรกปลารวมทอดกรอบจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดกรอบนอกนุ่มในจัดเลยรออะไรขั้นตอนแรกใส่เกลือเน้นว่านิดเดียวงั้นเค็มแน่นอน ขั้นตอนที่2เข้าคลุกเคล้าให้เข้ากัน คลุกเสร็จแล้วขั้นตอนที่3ทอดได้ทันที น้ำมันร้อนแล้ว ปลารวมทอดกับกรอบจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ด1เมนูนี่น้ำจิ้ม ปั่นเองรับรองว่าแซ่บแน่นอน เมนูที่2ตามมาติดๆกับปลาม้าราดน้ำปลา ปลาม้าแล่แบะๆอย่างนี้ น้ำมันร้อนๆโยนเข้าไปเลย ฟูชื่นใจ อูซา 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 ปลาโอ้โห กระเด็นโอ้โห โอ้โห รสชาติของการทำอาหาร เสร็จเรียบร้อยกับเมนูที่2ครับปลาม้าราดน้ำปลา กรอบนอกนุ่มในเหลืองทองเลยกินคู่กับ น้ำจิ้มมะม่วง หอมซอย เมนูที่3ปลาม้านึ่งมะนาว ก่อนจะนึ่งปลาทำน้ำราดมะนาวก่อน ขั้นตอนแรกจุดไฟ ใส่น้ำปลาตัวเล็กใส่ไม่ต้องเยอะ มันก็ได้เจ้มจน ปรุงรสน้ำปลา ตามใจชอบอย่าใส่เยอะเดี๋ยวเค็มย้ำทุกรอบ ถ้าขาดเติมได้ ถ้าเกินไปแก้ยาก น้ำตาลทราย ปรุงรสให้หวานหน่อย รสหวานทานง่ายซุปก้อน ใส่ครึ่งเดียวพอจะได้เป็นน้ำสต๊อก รอให้น้ำเดือด พอน้ำเดือดใส่พริกขี้หนู เอาตามชอบเผ็ดมากใส่มากเผ็ดน้อยใส่น้อยไม่เผ็ดเลยไม่ต้องใส่เป็นไปไม่ได้ กระเทียมสับ รอน้ำเดือดอีกรอบน้ำเดือดแล้วใส่มะนาวอย่าใส่เยอะ <laughs> ลองดูก่อน หอมขึ้นมาเลย ชิมอีกรอบ โอ้ย เริ่มใช้ได้เสร็จแล้วเรียบร้อยรสชาติกลมกล่อม ใส่ผักชีไปนิดหน่อยเผื่อไว้โรยหน้าขั้นตอนต่อไปนึ่งปลาม้า พอนึ่งเสร็จแล้วรินน้ำออกราดด้วยน้ำซุปที่เราทำเกียมไว้แค่นี้ก็เสร็จแล้วกับปลาม้านึ่งมะนาว เดี๋ยวไปดูตอนเสร็จกันครับเพื่อนๆ ปลาม้านอนสวยงามอยู่บนจานเกียมราดน้ำนึ่งมะนาวปลาม้านึ่งมะนาวพร้อมเสิร์ฟเป็นกับแกล้มเรียบร้อยแล้วครับ เดินทางมาถึงเมนูสุดท้ายและท้ายสุดกับเมนูปลาตะโกกราดซอสสามรส ติดไฟ ตั้งน้ำมันให้ร้อน รอสักครู่ พอได้แล้ว ปลาตะโกกแม่น้ำเจ้าพระยา เกือบจะสดแล้วเพราะว่า2 วันใส่ลงไป การทอด ไฟ ตอนแรกให้ร้อนใส่ปลาลงไปแล้วเบาไฟให้กลางๆตอนกรอบแล้วจะขึ้นเร่งไฟสักหน่อยเพื่อไม่ให้อมน้ำมันแค่นี้ก็ไม่ติดกระทะแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายทำน้ำซอสสามรส ใส่น้ำมันที่ทอดปลาลงไปจุดไฟ พริก ซอย กระเทียมสับ ผัดกระเทียม ให้หอม ตอนนี้ไฟไม่ต้องแรงนะครับ ใส่น้ำมันหอย ซอสปรุงรส ถึงก็ไอเลยทีเดียวน้ำจิ้มไก่ น้ำตาลนิดหน่อย ตอนนี้เคี่ยวให้น้ำพอหนืดพอหนืดเสร็จแล้วจัดเรียงปลาในจานให้เรียบร้อยแล้วเอาไปราดได้เลย เรียงปลา น้ำซอสเรา เรียบร้อยแล้ว ราดได้เลยเสร็จเรียบร้อยกับปลาตะโกกราดซอสสามรส แบบเชฟออสเป็นกับแกล้มอย่างดีเลยเพราะว่าเผ็ดแน่นอนดูจากพริกแล้วพร้อมเสิร์ฟปลาตะโกกทอดราดซอสสามรส พร้อมเสิร์ฟเมนูสุดท้าย เอาเพื่อนๆก็จบคลิปแล้วก็ผมอย่างที่ผมทำให้เพื่อนๆดูแต่ที่ผมจบตอนนี้มีแค่2เมนูอยู่ แต่ที่เพื่อนๆเห็นอยู่มี4แล้วเดี๋ยวจะทยอยทำให้ดูแล้วกันเนาะ
ครับ
ปลา รวมๆเนี่ยทอดกับกรอบจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็ที่สำคัญกับปลาม้าพูดตรงๆว่า
ประมาณ
แม่น้ำเจ้าพระยาดิปลาม้ามีมูลค่าแพงนะ
โลเท่าไหร่ปัจจุบันเนี้ย
โลละเกือบ300อ่ะ300ถ้าตัวใหญ่นะถ้าตัวใหญ่นะพี่ถ้าตัวเล็กๆนี้ก็น่าจะไม่ถึงหรอกแต่ก็เราได้มา4ตัวเจโจ้ไป3ผมมา1ก็ยังพอได้อยู่แล้วก็ผมแบ่งไปให้ที่บ้าน
อืม อ่า
ทำ2ตัว
อ่า
ก็พอได้อยู่ครับประมาณที่ยังไม่เคยลองลิ้มรสว่าเนื้อไปยังไงนะอ่ะกันเลยดีกว่าฮะ
ลองดูเอาเลยฉันออนลองก่อนเลยเอาตามสบาย
กรอบนี่แหละเอาไปตรงเนื้อเนี่ยแล้วก็จิ้มที่เราทำน้ำจิ้มไว้เนี่ยนะ ดู
เนื้อโดยธรรมชาติเนื้อปลาม้ามันหวานใช่ไหมมันหวานอยู่แล้ว
จริงๆเขาจะไปเอาไปทำพวกนึ่งมากกว่า
อ่า
พวกต้มยำ
ต้มยำใบมะขามอ่อนน่ะ
ต้มมะขามอะไรเงี้ยแล้วก็นึ่งมะนาวอะไรเงี้ย
เออนั่นแหละประมาณนั้นนะอร่อย
แต่เราลองฉีกดูมาทอดดูด้วยว่ามันเป็นยังไง เนื้อก็โอเคนะ
ไหนลองดิ
แล้วต่อลองมั่ง เนี่ยจิบน้ำเหลืองๆเย็นๆชื่นใจ อ๋อชื่นใจ
เนื้อมันอร่อยจริงๆนะเนื้อมันคล้ายๆปลาสำลีนะ
นะ
คล้ายๆปลาสำลีนะ
ลืมคุณจะลืมปลากระพงราดน้ำปลาเลยอ่ะเอาง่ายๆนะครับถ้าเดิมเนื้อปลาม้าเข้าไปนะแต่เสียดายเราได้มาไซส์ไม่ใหญ่
อืม
แพ้ข้างๆได้ไซส์3โลมองตาเป็นมันกับเซนโจ้2คนเลยวับวับวับโอ้โหทำไมเข้าแพ้กู <laughs> แต่ไม่เป็นไรฮะเราก็ออกไปหาวัตถุดิบจากธรรมชาติแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยมาทำเมนูให้เพื่อนๆดูว่าเป็นยังไงแล้วกันเนาะเมนูก็เป็นพื้นฐานเนี่ยเพื่อนๆก็ทำมาอยู่แล้วแหละ ลองดูฮะก็ยังไงถ้าชอบคลิปนี้อยากให้พวกเราไปทางไหนหรืออยากให้ไปแจมตรงไหนยังไงคอมเมนต์ใต้คลิปมาเลยฮะเดี๋ยวถ้าผมว่างเวลาตรงกันนัดกันเดี๋ยวไปเจอกันไปเอาความสนุกสนานมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูแล้วกันเนาะ
ได้
แล้วก็ที่สำคัญนะก่อนที่จะไปคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใน YouTube ด้วยฮะกับผมเลยตกปลาสบายๆวันหยุดตอนนี้น่าจะเหลือประมาณคนสองคนนั่นแหละแยกย้ายกันไปหมดแล้ว
ก็ช่วงนี้มันช่วงโควิด
โควิดใช่ครับ
จริงๆอยากจะรวมตัวกันนั่นแหละแต่มารวมกันยากอยู่ช่วงนี้ก็
แต่ยาก เพราะว่าคนนู้นอยู่ตรงนู้นคนนู้นอยู่ตรงนี้คนนี้มันรวมกันยากฮะเดี๋ยวรอ
ใช่ หมดก่อนแอดใหญ่
แมตช์ใหญ่ แล้วค่อยว่ากันนะคลิปนี้ลาไปก่อนผมพี่ต้อยไปยืมมาแล้วก็นะต่อสองน้ำ
ครับผม
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมว่าจะไปที่ไหนยังไง
ครับ ครับ
ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ฮูลาลา ชีวิตที่แสนสบายต้องฮูลาลา ฉันสุนทรีจนทำออกมา